ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Apatcha chanel ครับ วันนี้เรา ขนแกลบดำนะครับ มาใส่สวนป่าของเรานะครับ แกลบดำครับ ใส่รถ แบ็คครับ ก็จะเต็มเลยครับ ตาม ครับ มาดูที่ว่าหนึ่งรถอีแต๊กครับ ราคากี่บาทครับ 717 บาทครับ แกลบดำครับ บริษัทน้ำมันรำข้าวสุรินทร์นะครับจำกัดนะครับ ก็นี่นะครับเป็นสวนนะ สวนของเรานะครับ สวนพื้นที่5 ไร่นะครับ ก็มีปลูก หลายอย่างนะครับ ตอนนี้มีถั่วมี ปลูกถั่วฝักยาวแล้วก็ มีอะไรนะ ต้นนี้แตกยอดแล้วนะครับ ก็เป็นต้นลำไยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ทำนาด้วยนะครับ เดี๋ยวรีวิวสวนนะครับกล้วยตัวนี้ สวยแล้วนะครับ กล้วย ตัวฝักยาวมั้งครับ ต้องช่วยให้มันปีนขึ้นนิดนึง บรรยากาศสดชื่นครับ ลมเย็นๆครับ อันนี้เราก็ปลูกมา1 ปีกว่าแล้วครับ ก็นะกล้วยก็มีให้กินเรื่อยๆครับมียางนาไม้ป่านะ ก็มาดูครับอันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะครับนาใกล้เคียงนะครับ บ้านน็อคดาวน์นะครับ สวยเลย 180,000พร้อมติดตั้ง สวยนะครับ เสากี่ต้นครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9เสา9 ต้นเลยนะครับ180,000 บาทนะครับ สวยครับบ้านไม้บ้านน็อคดาวน์ ก็เรา มา ทำสวนป่าตรงนี้ครับแล้วก็เพื่อนบ้านก็ อยากมาทำด้วย <laughs> ก็ดีครับ แต่ของเขา จะปลูกพวกผลไม้ครับเป็นหลักครับ โอเคนะครับมะม่วง มะม่วงมะพร้าว แล้วก็เป็นโคกหนองนา มีสระน้ำเป็นรูป infinity นะครับ สวยครับสวย ดีครับดีครับ ร่วมกันครับ เปลี่ยนแปลงทุ่งนาอันว่าง เปล่าว่างว่างครับ ปลูกต้นไม้บ้างบางส่วนนะครับ ดูของเราครับ ก็นี่ไงครับยางนาครับโตแล้วครับกล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับ กล้วยก็โตนะครับ อู้ จะ2 ปีครับมิดหัวแล้วทะลุ2 เมตรเรียบร้อย นะครับ ก็นะครับ แกลบดำสวยๆ ได้กี่กิโล1,400 กิโลได้เยอะ
700เท่าไหร่ผมต้องอ่าน
717 บาท เก็บไว้
ไม่เคยขี่รถมาตาม
ก็ วันนี้เราได้นักร้องจากวง ครับ นักร้องชื่อดังครับเขียนไข่ครับมาช่วยโกย
เอาตัวไหมอาม
<laughs>
เอาตัวไหม
เขียนไข่วานิช ตอนนั้นก็เป็นนักฟุตบอลครับ อาร์มสุภชัยครับ ครับอาร์มครับอาร์มบ้านนนแดงครับ
นี่อามดอกนี้มัน ปากอันนี้มันใหญ่ดิ
หนึ่งคันรถอีแต๊กครับพูนพูนครับ 717 บาทครับแกลบดำนะครับ
เอาไปอีกไปนู่นอีกอาม เอาไปลงทางนู้นอีกเออพอแล้ว
ก็มาใส่ ปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับ
เดี๋ยวก็ติดล้อรถไฟไม่ได้
เป็นรถอีแต๊ก
นู้นเอาไปลงตรงที่กล้วยไม่สวยนั่นนะอามมันเอ๊ะตรงนั้น
รอๆครับ จาก ผู้ใหญ่บินครับ
ไม่สวย
บ้านรถเด้ ยืมเข้ามาครับ ระบบสตาร์ทมือนะครับ เครื่องไม่มีเทอร์โบนะ โอ้แสดงว่าแกบร้อนๆเนี่ยแหละมีควันขึ้นเล็กน้อย
เดี๋ยวอามบอกตามเลยตามเลย
อากาศลมเย็นสบายครับ ข้างๆครับ หลังจากที่ทำนาเสร็จก็ ซัดมันเลยครับสำปะหลัง โอ้โห ของเรามา5 นาทีปลูกเป็นแนวกันชนไว้ โกยต่อครับ วันนี้อยู่เหนือลมนะไม่ค่อยฝนเท่าไหร่ แต่แกบดำที่นี่ก็ ความชื้นเล็กน้อยนะ บรรยากาศนะไปชมกับลมแรงครับ นี่ครับดูครับ พื้นที่โล่งครับลมจะประมาณนี้เลย กลางคืนจะหนาวขนาดไหน คลิปนี้ก็จบตรงนี้แล้วกัน